สบายดีพี่น้องฟองไฟมื้อนี้ มาให้มาหน้าพี่น้องมื้อนี้มาหน้าพ่อเฒ่า กำลังสิพยายามลี <coughs> เอาปลาข้อน้อยมาก้อยแซ่บๆเลย ตอนเที่ยงพอดี เป็นโต่ง
จะซื้อก็ไม่ถือเดี๋ยวเราไม่เป็น
จะย่อขึ้นบ่
ไม่ถือก็จะเชื่อ
ฮะ เสียงดังแล้ว โอ้ย นั่นมาแล้วบานมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ปคอปคอ มันนี่ลีน้อยตอนนี้เนาะยังลีใหญ่เนาะ
ปล่อยลงมายอด ตัดใช้เป็นเส้นออกเลย
เออเออ อยู่ โอ้บ่หลายบ่ได้พี่น้อง สามสี่ตัว โอ้ซ้ำนี่ก็ได้เรื่องแล้วนี่ นะสี่ตัวแล้วแป๊บเดียว เห็นอยู่ก่อนอย่ามันเต้น โอ้โอ้มันเป็น มันเป็นห้องอยู่บนนี่เนาะ มันเป็นปลาทึบอยู่ข้างหน้านี่เนาะ มันลงดีเนาะ
ตักมันยุดไว้
เอาสวัสดีพี่น้องพ้องปลาสุภูทุกคน มาพี่น้องมาสจวนกันมานี่อยู่ไหนอยู่หน้า อยู่เถียงหน้าพ่อเฒ่ามานี่ ซอยปลาพี่น้องซอยปลาเป็นน่ะ อ่าโต มื้อนี้มาพร้อมทีมงานมื้อนี้ มอดแอร์เย็น อ่ากับสร้างกิโลได้ห้านตัดผมทางกับพ้นท่าพี่น้อง สอบถามติดต่อได้ เป็นน่ะ
ใช้บริการสิ
ต้มปลาเอ้ยใช้บริการเนี่ยติดต่อโลด ต้มปลาใส่ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ต้องเจอหมอ
แปดโตเด้อเบอร์
ๆเออ
ผักง่ายเจอพ่อ
อยู่
โมมีเบอร์เบอร์ใช่เบอร์แปดโต
มื้อนี้ไป ยามดีครับพ่อเฒ่านี่ ได้ประคองมาซอยพี่น้อง เอ้ยตัวพุ่นนะ ตำมะฮุ่งใส่กระปูตัวบักใหญ่ก็มีพี่น้อง เออแจ่วบะซาบิก็มีบักกิโลมากขนาด อืม มาพี่น้องมาแซ่บๆกัน
ใช้จองจีไรเลย ไหวยกไหม
เอออันแนวล่างข้าวนี่แก้ข้าวเพื่อนก็มีอยู่นี่ ในจอกันละ
กินเบิดปีหาก็ได้กินได้นี่นะ
ว่าหลาย มาพี่น้องมาจะจอยกันเลยแซ่บๆบัดนี้ อืมสดจะคำก่อน ปลาโท
อ่าเดี๋ยวมันกิน
หอมผักกระแยงคักกันแล้ว
มันกินเหล้ากินเบียร์จะเฮงเลย